เกมวันนี้ค่ะก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราแพ้ไป 3-0 ค่ะก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆค่ะเพราะว่าเอาจริงๆคือเราทุกคนตั้งใจมากค่ะกับแมตช์นี้แบบเราก็อยากทำมันออกมาให้ได้ดีค่ะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะในแมตช์นี้ได้ค่ะแต่ก็ต้องยกชื่นชมทีมเช็คในวันนี้ค่ะเขาทำการบ้านมาค่อนข้างดีเลยค่ะบอลเสิร์ฟเขาสามารถตัดเกมรุกของเราได้ค่อนข้างดีเลยค่ะทำให้เราเล่นกับเขาได้ยากมากๆค่ะ เราก็ต้องไปร่วมใจร่วมแรงกันอีกครั้งหนึ่งค่ะในการเล่นกับบัลแกเรียในวันพรุ่งนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วเราก็ยังอยากที่จะเอาชัยชนะกลับไปให้ได้ค่ะ แต่เราก็จะต้องเล่นด้วย ความสนุกเล่นด้วย timing ของทีมเราที่ ไม่เร่งไม่รีบจนทำให้ระบบทีมมันแบบมันเป๋อย่างเงี้ยค่ะหนูว่าเราต้องไปคุยต้องแบบ เรียกพลังเรียกเขาเรียกว่าเรียกอะไรไม่รู้อ่ะกลับมาให้ได้อ่ะใช่ค่ะ
ถ้าเป็นหนูหนูก็คิดว่าหมดค่ะ แต่ว่ายังไม่สุดเท่าไหร่ หนูคิดว่า ถ้าตัวหนูอะ เอาออกมาได้อีก แต่ว่ามันเป็นแบบเกมที่ <laughs> ค่อนข้างที่จะแบบนานอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
กดดัน
ไม่สำหรับหนูไม่กดดันค่ะ ก็คือ โค้ชให้เราทำหน้าที่อะไร เราก็ทำตามหน้าที่แล้วก็ทำคิดว่าเราทำให้เต็มที่ค่ะ ผลจะเป็นยังไงก็ช่างมัน แต่คิดว่า วันนี้หนูก็สู้สู้สุดแรงแล้ว ถ้าเกิดมันผิดพลาดใดๆหนูก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ
นัดสุดท้ายวันพรุ่งนี้กับบัลแกเรียค่ะ มองไงคะ
พวกเราก็ผ่านมาแล้วค่ะ3แมตช์ก็คิดว่า มันต้องมีชัยชนะกลับไปแน่นอนค่ะ ก็ทุกคนก็ไม่ได้ย่อท้อนะคะ ก็สู้ค่ะพรุ่งนี้พวกหนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ฝากพี่ๆทางบ้านนะคะ อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในทีมชาติของเรานะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกหนูด้วยค่ะ พวกหนูก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ